เฮ้ย นั่นมาอะไรอ่ะ
หมูแบบอยากมีกันอยากมี อะไรเนี่ย
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
ช่วงนี้ดีจริงๆเลยนะออฟฟิศนะสงบมากๆเลยอะแล้วแถมนะไม่มีผีมือดำอะมากวนด้วยอะอย่างนี้ก็ดีเลยสิ อร่อย
เจี๊ยบเลย เฮ้ยโอ๊ย
มีความสุขจังเลยวันนี้ อร่อย เล่นเบื่อแล้วอะดูทีวีบ้างดีกว่า เฮ้ย รีโมทเป็นอะไรเนี่ย ทำไมทีวีเปิดไม่ติดอ่ะ เป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย งั้นเราว่านะเอารีโมทไปให้ลุงต่ายดูดีกว่า ลุงต่ายลุงต่ายคะลุงต่ายเอ้า ทำไม ลองไปดูตรงนู้นดีกว่า ลุงต่ายลุงต่ายเอ้า ลุงต่ายไปไหนเนี่ยเมื่อกี้เรายังเห็นกินน้ำอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะ หายไปไหนเนี่ยสงสัยน่าจะออกไปข้างนอกมั้งไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเรารอลุงต่ายกลับมาดีกว่าเดี๋ยวค่อยดูทีวีก็ได้
โอ้ เหนื่อยละ นั่งก่อน โอ้ย เฮ้ยเหนื่อยจังเลย ว่าแต่ว่าวันนี้เราจะกินอะไรดีนะ ไม่รู้จะกินอะไรดีนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย เนี่ยช่วงนี้เราก็ดูอ้วนๆไปเหมือนกันนะเนี่ย โอ้สงสัยจะกินเยอะ เฮ้ย เฮ้ย นั่นมาอะไรอ่ะ
อ้าววันนี้คนในออฟฟิศหายไปไหนหมดเนี่ย เหลือแค่โฟกัสงั้นไปถามโฟกัสดีกว่า โฟกัส
อะไรพี่ฟิล์ม
วันนี้พี่ๆเขาหายไปไหนหมดอะ
หายไปไหนกันหมดเหรอโฟกัสก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ฟิล์มวันเนี้ยโฟกัสยังไม่เห็นเลยอะ
เอ้าเหรออ๋อพี่เห็นมันเงียบแบบพี่ก็เลยมาถามโฟกัสโอเคโอเคงั้นพี่ไปแล้วพี่ไม่เล่นอูคูเลเล่กัน อยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินจะพาพี่ฟินขี่พรมกับหนู จะทำให้พี่เอาจะพอไปจุมในด้วยไปจุมพิษหนู แบบอยากมีกันอยากมี อะไรเนี่ย
ไป เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ เอ้า เมื่อกี้พี่ฟิล์มยังนั่งอยู่ตรงโต๊ะคอมอยู่เลยอ่ะเมื่อกี้ยังนั่งร้องเพลงอยู่เลยหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย วันนี้พวกพี่เขาหายไปไหนกันเนี่ยทำไมแปลกๆจังฮะแต่ก็ช่างเถอะ นั่งเล่นต่อดีกว่า ดูสิ มีเธอจะขึ้นมาใหม่ด้วยนะ แต่จะว่าไปวันนี้ออฟฟิศก็เงียบแปลกๆอะเนี่ย หุยเงียบจริงด้วยอะเพราะตอนเนี้ยนะในออฟฟิศอะไม่มีใครเลยอะว่าแต่เขาหายไปไหนกันหมดเนี่ยเหลือเราอยู่คนเดียวเองอะหายไปไหนกันเนี่ย เฮ้ยนี่เราอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย ถ้าจะเงียบแล้วสิ เฮ้ย อะไรมันจับตรงไหล่เราอะทำไมมันรู้สึกแปลกๆอะ เฮ้ยนี่มันผีมือดำนี่นาตายแล้วพูดยังไม่ทันขาดคำเลยอะโอ้โหตายแล้วมารวดให้เราซะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรามาอยู่ที่นี่ได้ไงอะใช่
พี่กินน้ำอยู่ตรงเนี้ยแล้วเหมือนอะไรดึงพี่มาก็ไม่รู้
ใช่หนูก็เล่นบอร์ดอยู่ตรงหน้าบ้านอ่ะแล้วดึงบอร์ดหนูไปเลยอ่ะ
เฮ้ย
เขาไปล้างมือมาแล้วก็แบบแบบเหมือนเห็นอะไรก็ไม่รู้ว่าข้างหลังแล้วก็อยู่ดีก็โดนดึงมาอยู่นี่เลยอ่ะ
ไปเลย
จริงเหรอ ตายแล้ว
เราจะออกไปกันยังไงแล้วเนี่ย
อุ้ยแล้วทีนี้เราจะออกไปยังไงล่ะ
เออ อ้าว
เฮ้ย
มาไงเนี่ยทุกคนอยู่นี่เหรอครับเนี่ย
โอ้ย
เมื่อกี้ผมโดนผีมือดำดึงออกมาครับ
ผีมือดำเหรอ
ใช่แล้วจะบอกนะว่าทุกคนก็โดนเหมือนกันน่ะ
ใช่
เมื่อกี้นี่เห็นเต็มตาเลยว่าผีมือดำอ่ะน่ากลัวมากเลยครับ
โอ้ไม่เชื่อแล้วเต็มแก้มเลย
โอ้โห ใช่เหรอ อุ้ยสีน่าจะลอกนะครับ
น่ากลัว
แล้วโอ้ยเราจะออกไปยังไงเนี่ย อุ้ย
เฮ้ย โอ้ยโฟกัส
อยู่นี่กันได้ไงอะ
ผีมาโดนผีมือดำจับตัวมาสิโดนจับอย่างนี้เลยอย่างนี้
เดี๋ยวว่าแต่ไม่ฟิล์มเลยเมื่อกี้นะ มือผีของมือดำใช่ไหมเอ้ย เดี๋ยวนะ
ผีมือดำ
ใช่ไหมมาจับตรงไหล่โฟกัสสองข้าง
แล้วก็หมุนอย่างนี้เหรอ
งั้นบริหารร่างกายไม่ได้แล้ว
โฟกัสเห็นเต็มสองตาเลยเป็นผีมือดำไม่ชัดเลยอะ
หุยแล้วพวกเราจะทำไงกันดีติดอยู่ในเนี้ยจะออกไปยังไงอะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าพวกเราต้องติดอยู่ในนี้ตลอดไปอะไม่นะ
ไปไม่อยากติดหรอก
คุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้
ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรพูดแต่ความในใจที่มีต่อเธอ
Thank you for having นะ
อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอ
ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน so much thank you very so much thank you very so much oh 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 so จะเปิดประตูหัวใจที่เต็มไปด้วยคำถามเธอเป็นคำตอบนั้นทุกๆข้อความและจะให้ความรักเป็นล้านหัวใจ
วันที่พบเธอจากที่เคยเท่าๆกับกลายเป็นสดใส เป็นความรักและความเข้าใจ
เป็นเพราะเธอรู้ไหม it's only you.